สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนครับ วันนี้นะครับเราก็มาดูพระ กันนะครับพระย่อยๆว่า จะได้ พระเครื่อง อะไรกันบ้างนะครับ ก็มาดูนะครับเหรียญแรกก็เลี่ยมเดิมมาจาก คนเก่าเลยนะครับจากคนที่เคยบูชาติดตัวมานะครับองค์นี้ก็ดูง่ายนะครับ หลวงพ่อรวยนะครับ หลวงพ่อรวย เนื้อกระไหลทองนะครับ องค์นี้ปี 2560 นะครับ ดูยากหน่อยนะครับเพราะว่า พื้นผิวสีทองนี่ ค่อนข้างจะถ่ายยาก โอเคนะครับดูองค์ต่อไป นี่ก็อยู่ในเลี่ยมพลาสติกเดิมๆนะครับ ดูง่ายเลยนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับรุ่นแรกนะครับ สภาพใช้ ดูง่ายเลยนะครับ กูผู้ชนะนะครับพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ เป็นบล็อกแรกนะครับดูที่อ่านมานะครับ เป็นเม็ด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 เลยครับ สภาพใช้นะครับก็ดูง่ายดีนะครับ ถือว่าเอาไว้ใช้พุทธคุณนะครับ สามัคคีมีสุข มาดูองค์ต่อมานะครับแล้วก็นี่ หลวงปู่ผางนะครับ หลวงปู่ผาง แดงแป๊ดเลยนะครับอยู่ในเลี่ยมพลาสติกนะครับ จากเจ้าของเก่านะครับเลี่ยมเอาไว้บูชาติดตัวนะครับ ดูการเลี่ยมนะครับ สมัยก่อนเขาเลี่ยมนี่เขาเลื่อยเสร็จปุ๊บนี่เขาก็ ปกติแล้วเนี่ยเขาต้องแต่งขอบแต่ องค์นี้ น่าจะเลี่ยมเก่ามานะครับดูสภาพเลี่ยม ตัดเสร็จปุ๊บ ก็ ไม่ได้มีการโพนะครับมีการลบแต่งให้เงานะครับ ปี 2520 นะครับรุ่นพิเศษ วัดศรีลาขันธ์นะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับ รุ่นช่วยสร้างพระอุโบสถนะครับ โอ้เหรียญนี้สภาพเดิมมากแดงแป๊ดเลยนะครับ ปี 2520 นะครับ ดูง่ายเลยนะครับ รุ่นพิเศษ วัดศรีลาขันธ์สร้างนะครับ มาดูองค์ต่อมานะครับ นี่นะครับ ถ้าเอาไว้ใช้พุทธคุณก็ได้เลยนะครับ หลวงพ่อแจ๋นะครับ ที่ท่านสร้าง เหรียญนางกวักนะครับ ตอนนี้ราคาเป็นแสนนะครับเหรียญรุ่นนี้ แต่ถ้าเราใช้พุทธคุณนะครับก็ใช้ อื่นๆก็ได้นะครับ เป็นพระเนื้อผงน้ำมันนะครับ มีลานตรงนี้นิดนึงนะครับแล้วก็ รุ่นนี้นะครับก็จะมีเส้นเกศาท่าน นี่นะครับ เป็นเส้นเกศานะครับ ฝังด้วยนะครับมีเยอะนะองค์นี้ หลวงพ่อแจ๋นะครับ ราคาก็ยังอยู่ที่หลักร้อยนะครับ แต่ถ้าเราไม่คิดอะไรมากนะครับเอาไว้ใช้พุทธคุณก็ถือว่า เมตตาค้าขายดีนะครับ หลวงปู่แจ๋นะครับ ไม่แรงนะครับราคาไม่แรงแต่เน้นพุทธคุณนะครับ มีเส้นเกศาท่านด้วยนะครับ มาดูองค์ต่อมานะครับ นี่เลย กุมารทองนะครับวัดเขาดินใต้นะครับ หลวงพ่อกอยนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์สร้างนะครับ มีประสบการณ์มากมายนะครับรุ่นนี้ นี่นะครับ องค์นี้มีต่อโค้ดด้านข้างครับเลข802นะครับ แล้วก็มีต่อโค้ดด้วยนะครับ หลวงพ่อกอย เป็นพิมพ์ประกบนะครับ พระเครื่องของท่านเป็นพิมพ์ประกบ แล้วก็พันด้วยสายสิญจน์อาคมนะครับ เนื้อดินอาถรรพ์ ผสมผงนะครับ สภาพก็ยังสวยอยู่นะครับ พระเครื่องชุดนี้นะครับก็ผมก็ไปเดินตาม ตลาดนัดนะครับตอนเย็น ตลาดนัดขายเสื้อผ้าเนี่ยบางทีมันก็มีบางคนนะครับก็เอาพระ เครื่องที่บ้านครับเอามาปล่อยให้เช่าบูชานะครับ องค์นี้นะครับเป็นกะลาตาเดียวแกะนะครับ หลวงพ่ออับนะครับหลวงปู่อับ วัดท้องไทรนะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับ เป็นนางพิมพ์นะครับเหรียญนางพิมพ์อุดมวลสารนี่นะครับแล้วก็ฝังด้วยตะกรุดเงิน จานยันนะครับ สร้างปี52นะครับองค์นี้ท่านเสกนะครับ หลวงพ่ออัพนี่ท่านเก่งมากเลยนะครับ ท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่เต๋หลวงปู่แย้มนะครับหลวงพ่อน้อยนะครับ หลวงพ่อโบยนะครับแล้วก็หลวงพ่อจงด้วย ด้านหลังนะก็จะมีการจานยันนะครับที่เนื้อกะลานะครับ จานเต็มสูตรเลยนะครับ ก็น่าใช้น่าสะสมนะครับ ถือว่าเป็นของดีนะครับราคายังไม่แรงนะครับ องค์นี้ผมไม่ได้เลี่ยมมานะครับเลี่ยมมาจากเจ้าของเก่านะครับ เลี่ยมใช้มา จากเดิมนะครับ นี่นะครับ อุดมวลสารนะครับที่กะลานะครับ ผมชอบคนเลี่ยมนะครับเขาเลี่ยมได้แบบพิสดารมากเลย มีการเปิดตรงกลางนี้ไว้นะครับ ตรง เหรียญนางพิมพ์นะครับ ดูนี่ครับ เขาไม่ได้เลี่ยมปิดนะครับเขาเลี่ยมเปิดเอาไว้นะครับ เปิดรับทรัพย์นะครับ ดู อุดมวลสารเพียบนะครับ ด้านหลังเป็นกะลาตาเดียวแกะนะครับแล้วก็มีจานยัน เต็มเลยครับจานยัน ก็ไม่ค่อยได้เจอนะครับ ก็ยังอยู่ที่หลักร้อยหลักพันนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาของท่านเนี่ยส่วนมากจะเป็นชาวสิงคโปร์นะครับ ก็ถือว่าแปลกดีนะครับ แล้วก็องค์นี้ผมได้มานี่ บอกเลยว่าเก๊นะครับ พระโรงงาน แต่เขาตีเป็นของหลวงพ่อแฉ่งนะครับ อย่าไปดูเยอะนะครับ เก๊ก็คือเก๊ โอเคครับก็วันนี้นะครับก่อนจากไปก็ ขอบารมีนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับหลวงพ่อรวยนะครับขอให้พี่ๆเพื่อนทุกท่านนะครับมีความสุขความเจริญนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังดังปรารถนานะครับ สวัสดีครับ